นะครับ ตอนนี้เราก็ถึงเวลากลับกันแล้วครับ เป็นเวลา 4:40แล้วครับ นี่ครับคลอง2ครับ เปิดหมายใหม่นะครับ นะครับ เปิดหมายใหม่ อีกวันนึงครับนี่ครับบรรยากาศหน้าหมาย ของเรา ก็จะมีประมาณนี้นะครับนี่ครับบรรยากาศเปิดหมายใหม่คลอง2นะครับ เดี๋ยวเรามาส่งงานเหยื่อตกปลานาทินกันเลยนะครับ ตั้งแต่เวลา 11 โมงนะครับ ถึง 4 โมง ครึ่ง 4:40นะครับมาครับ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเรากัน ว่าจะได้มากได้น้อยขนาดไหน ยังพอมีแต้มมีตัวไหมนะครับ ส่งงานเหยื่อตกปลานาทินหลิวสายหวาน และผมนาทินหลิวสายหวานนะครับ นี่ครับผลงานของเรา โอ้ เปิดหมายใหม่ของสองอีกแล้วครับ ครับ ครับผลงานเปิดหมายใหม่ของสองเรา ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากผลงานของผมนะทินหลิวสายหวานและเหยื่อตกปลานะทินหลิวสายหวานด้วยนะครับ ขอบคุณครับ